เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2554 นายวันชัย เจริญนนทสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขต 5 พร้อมด้วยดร.อาวุธ เจริญนนทสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองบางบัวทอง นางกาญจนา เจริญนนทสิทธิ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองบางบัวทอง พร้อมด้วยปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ได้ตรวจเยี่ยมและมอบถุงยังชีพให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวชุมชนฟาร์อีสต์บ้านใหญ่ เนื่องจากประสบปัญหาภัยน้ำท่วมในขณะนี้